อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ แทมทาแทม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 แท
แทมแทมแทมแท มแทมแทม
ม
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
คิดดีทีวี
เย้ วันนี้ค่ะพ่อกรในมือแม่มายเนี่ยตอนนี้เป็นอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ Bean Boozled ป่ะ
Bean Boozled
เออนะครับ
มันสามารถเล่นได้ด้วย
อ่ามันสามารถหมุนได้หมุนได้อย่างนี้อ่ะสมมติว่าหมุน
ใช่ อันนี้มันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดกล่องใหม่ล่าสุดเลยนะคะที่เราได้มา
ใช่ใช่ ครับผม เราจะมารีวิวให้ดูมาเล่นเกมและมาแจกเจ้าตัวนี้ฮะอ่า
นี่เราจะแจกหนึ่งรางวัลนะคะ
ใช่ครับซึ่งของที่แจกก็คือของอันเนี้ย
อันนี้แหละที่เราเอามาเล่นนี่แหละ แต่ว่าเราจะพยายามเล่นนิดๆนะคะให้น้องๆได้แบบเอาไปเล่นกันต่ออ่ะ
นิดๆอ่า ถูกต้องครับผม
อ่ะ แกะกันเลย
โอ้แกะออกมานะครับ
แกะออกมาตรงนี้ ชึบ
แล้วก็สามารถเล่นได้ด้วยใช่ไหมนี่นะ
ใช่แล้ว
อ่าอ่ะเออ
ไอ้ นี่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 นะคะ ข้างในมันก็จะมีเป็นถุงเล็กๆ แยกๆกันมาอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยแสดงว่ามันมีมันมันมีเยอะดิ
นี่ มันก็มีเยอะอยู่นะ
โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่
นี่นี่นี่
ก็ถือว่าคุ้มนะห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบนะครับ
ใช่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ใช่แถมส่ง อี เอ็มเอส
แล้วก็อยากใส่
ฟรีด้วย
อันนี้
นี่ไปด้วย
ครับผม
นี่ของแท้แน่นอนนะคะ
ครับผมกติกาของเราคือว่าเจ้า Bean Boozled เนี่ยนะครับมันมีตัวหมุนตัวนี้นะฮะ
ค่ะ ใช
ซึ่งแต่ละรสเนี่ยมันจะมีทั้งรสอร่อยและไม่อร่อย
่ ใช่แต่ละสีก็จะมีสองรส
ถูกต้องกติกาของเราก็คือว่าถ้าเราหมุนตัวนี้ไปและไปออกที่รสไหน
อืม
ก็ต้องหยิบรสนั้นมากินแต่ถ้าได้รสที่ไม่อร่อย
อืม
แล้วออกอาการว่าไม่อร่อยออกมา
อ่า
ก็จะโดน
เละ
เละนะฮะ ใครเป็นคนเลือกก่อนน้องดีเจใช่ไหมครับคือน้องดีเจเนี่ยเนื่องจากว่าแกเด็กใช่ไหม
ใช
ถ้าแกแพ้เนี่ยแกสามารถเลือกได้ว่าแกจะเละเองหรือให้แม่มายเละหรือให้พ่อกรเละ
่ <laughs> อ่าหรือให้พ่อกรเละเป็น quest ที่แบบช่วยกันอ่ะ
ใช่ เรามาเริ่มกันเลยครับอ่ะน้องดีเจหมุนหมุนหมุนไหนน้องดีเจหมุนนะครับชึบอ่าน้องดีเจได้รสไหนอ่ามาดู
ได้รสรสไหนรส
มาดู
นี่
คาราเมลป๊อปคอร์น
อ่า
คาเมลบ็อก
กับมูดดี้ชีส
แสดงว่าชีสเน่ากับคาราเมลป๊อปคอร์น
ใช่
อ่ะน้องดีเจต้องมาลอง
มันสีออกเหลืองๆวานิลาแบบครีมครีมน่าจะอันนี้เปล่าพ่อกรมาลุ้นกันน้องดีเจจะได้รสอะไร
ใช่
เดี๋ยวส
อร่อยไหมรสนี้อร่อยไหมอร่อยไหม
ิ
อะไร
รส
มันเป็นรสอะไรอ่ะ
มันเป็นรสอะไรอ่ะหวานหวานไม่หวานไหม
หวาน
จริงเหรอไหนลองคายออกมาดูสิคายออกมาดูสิให้คุณพ่อกินก่อนยังไม่เคี้ยว <laughs> อ่ะเคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วยรสอร่อยไหมอร่อยไหมอ่ะดู
อ้าว
รสอะไรอ่ะ
ไม่รู้รสเน่าๆ
เฮ้ยรสชีสเน่าแน่เลย เฮ้ยแต่ดีเจเฉยมากเลยนะ
เออทำไมเฉยมากอย่างนี้อ่ะ
ไม่อ่านอนุบาลสามแล้ว
อ๋อคือกินเมื่อกี้เนี่ยรสชีสเน่าฮะ
โอ้โห
แต่แกเฉยมากโอเคแสดงว่าน้องดีเจแกไม่สะทกสะท้านเพราะฉะนั้น
เอ้ยบ้า
กดอ่าน
แม่ไม้บ้างเดี๋ยวนะคะอ่ะหมุนหมุนพอหมุนกลับมามันเลื่อน
โอเค
ช็อกโกแลตพุดดิ้ง
ครับ
หรือว่ารสอาหารหมา
โอเคได้เป็นหมาครับ
เดี๋ยว
รสอะไรครับรส
อืมช็อกโกแลตพุดดิ้ง
โอ้โหรอด แหมชักหวั่นละชักหวั่นละอ่ะเดี๋ยวพ่อกรขอหมุนบ้างนะครับคุณพ่อขอหมุนบ้าง
เฮ้ยอร่อยอร่อย
อ่ะ
โชคดีสองแล้วนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โชคไม่ดีแน่เลยเมื่อก่อนอะ
ดูซิได้รสอะไรสีดำมันมีอะไรวะ
ได้รส สกังสเปรย์
โอ้โห
กลิ่นสกัง
กลิ่นสกัง
แล้วก็อันเนี้ย
โอ้ยถ้าได้กลิ่นสกังนี่ร้องเลยนะ
อ่ะอยู่ในถุงนี้นะคะสีดำ
สีดำนะครับสีดำนะครับจะเป็นกลิ่นสกังหรือว่ากลิ่นดีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน อืมยังไม่เคี้ยวยังไม่เคี้ยวยังไม่เคี้ยว
ยังไม่เขียวเขียวสิ
อืม เออ
เฮ้ยเดี๋ยวโดนนะ
ยอมโดน
น้องดีเจมาฉีดได้ปะกรมาเร็ว
อ่ะแพ้ไปแล้วครับต่อไปน้องดีเจครับอีกรอบหนึ่ง เออมันอร่อยดี อ่าได้แล้ว
เฮ้ยสีเดียวกับพ่อกรเลย
โอเคเอ้ยถ้าหนูได้สักครั้งนะหนูเอ้ยกินไปเออ อืมเคี้ยวด้วย รสชาติเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวแหวะนี่คืออร่อยหรือไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ไหนดูก่อน
จริงอ่ะ ของแท้กินมาให้ดูก่อน
มาดีเจดีเจจะเละหรือว่า
อ่ะอ้วกมาอ้วกมา
จะเละ
ดีเจอยากเละใช่ไหม
อ้วกมา
ใช่
อ่ะอ้วกมาอ้วกมา
อ้วกไหม
มา
เออ มาเจ เดี๋ยวคุณพ่อจัดการให้
เละหมดเลย
เละไปแล้วสองคนอ่ะต่อไปคิวแม่มายครับคิวแม่มายครับ สีเขียวใช่ไหม
เออใช่สีเขียว
รีบกินเลย เป็นไงบ้าง ออกมะนาวไหมอย่ามาทำหน้าอย่างนี้ไม่ใช่มะนาว
เดี๋ยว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 
<laughs> ทำหน้าอย่างนี้
มันรสอะไรวะ
ทำหน้าอย่างนี้ไม่ใช่มะนาว เออ ทำหน้าอย่างนี้ไม่ใช่มะนาวชัวร์มาเธอมาเละซะดีๆ
เดี๋ยว ยังไม่ทันพอ โอ้ใจร้ายอ่ะ
ทำหน้าอย่างนี้นี่คือไม่ใช่มะนาวชัวร์ถ้ามะนาวที่บอกมันกินปั๊บมันรู้เลยไง
อืม
และนี่นะครับก็คือการรีวิวนี่เลยเจ้า Bean Boozled นะที่เอาไว้เล่นเกม
ที่
ซึ่งเล่นเกมแล้วสนุกมากนะฮะ
ใช่ สนุกค่ะ สนุกมาก
และตอนนี้เนี่ยมันยังเหลืออีกเยอะเลยนะ ข้างในเหลือประมาณแปดถุงนะฮะเพราะฉะนั้นใช่ครับ
ที่เรายังไม่แกะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอามาแจกน้องๆตรงนี้
สำหรับกติกาในการร่วมสนุกนะคะ ก็มี
ก็คือว่าให้น้องๆเนี่ยกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งที่ Channel คิดดีทีวีแล้วก็แคปรูปตรงนั้นเนี่ยไปโพสต์ใน
ใช่ ใช่แล้วแคปรูปไปโพสต์ใน Facebook
Facebook Fanpage ของคิดดีทีวีนะครับ
อืมใช่
แล้วเราจะสุ่มจับฉลากในวันพฤหัสบดีหน้า
ใช่
และในวันนี้นะครับ พวกเราทั้งสามคนต้องขอมาทุกคนไปก่อนแล้ว
<laughs> ขอลาไปก่อน
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับน้องดีเจบ๊ายบายเร็ว
ไปอาบน้ำก่อนบ๊ายบา ย
บ๊ายบาย เละเทะไปหมดแล้ว
<laughs> ไปอาบน้ำอาบน้ำ